รับของฟรีซึ่งจะเป็นของฟรีชิ้นนี้เลยจ้ะซึ่งจะเป็นสองชิ้นนี้เลยจ้าซึ่งแจก 83,333 ชิ้น เพื่อไม่ให้การรอช้าไปดูกันเลย ก่อนแรกเลยให้ทุกคนเข้าแบบนี้มาก่อนเลยนะจ๊ะ พอทุกคนเข้ามานะจ๊ะซึ่งวิธีการทำก็คือทุกคนเนี่ยต้องไปประตูอวกาศตรงนี้เลยนะจ๊ะทุกคน ซึ่งวิธีการไปที่ประตูอวกาศคือทุกคนเนี่ยต้องมีเลเวล20นะจ๊ะ ซึ่งทุกคนอาจจะเห็นโหลดเลเวลตรงนี้นะจ๊ะที่วิธีการเพิ่มเลเวลก็คือให้ทุกคนเนี่ยมาเก็บเจ้าผลไม้ตรงนี้เลยนะจ๊ะนี่เลย ซึ่งมันก็จะเพิ่มXP ไปนะจ๊ะ ซึ่งให้ทุกคนเนี่ยเก็บไปเรื่อยๆนะจ๊ะจนกว่าทุกคนเนี่ยจะมีเลเวล20นะจ๊ะ ซึ่งเดี๋ยวเราขอตัดภาพไปตั้งแต่ตอนที่เราเลเวล20เลยนะจ๊ะ ซึ่งตอนนี้เราก็เลเวล20แล้วนะจ๊ะ ซึ่งหลังจากนั้นให้ทุกคนนะมากดตรงนี้เลยนะจ๊ะ กดตรงนี้ พอทุกคนกดมาเลยนะจ๊ะ ให้ทุกคนเนี่ยมากดตรงสีเขียวนะจ๊ะ และให้ทุกคนเนี่ยเข้าประตูไปได้เลย และให้ทุกคนเนี่ยรอให้เขาโหลดก่อนนะจ๊ะ พอเขาโหลดเสร็จแล้วนะจ๊ะ ให้ทุกคนเนี่ยมากดตรงนี้เลยนะจ๊ะ กดตรงนี้เลย ให้ทุกคนมากดตรงนี้นะจ๊ะ quest ก็คือทุกคนเนี่ยต้องเก็บแว่นตาที่เราแปะรูปภาพไว้นะจ๊ะ ให้ครบประมาณ 10 อันนะจ๊ะ ซึ่งมันก็จะหาไม่ได้ ไม่ได้ยากนะจ๊ะ มันจะอยู่ตามจุดเลยนะจ๊ะ นี่เลย แล้วก็จะเจอแล้วนะจ๊ะ นี่เลยแว่นตานี้เลยนะจ๊ะ เก็บได้เลย พอทุกคนเก็บครบ 10 อันเนี่ยนะจ๊ะ ให้ทุกคนมากดตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ ซึ่งพอทุกคนกดแล้วนะจ๊ะ มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะจ๊ะ กดตรงนี้ได้เลย พอทุกคนกดมาแล้วนะจ๊ะ ให้ทุกคนกดตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลย อันต่อไปให้ทุกคนมากดตรงนี้ก่อนเลยนะจ๊ะ วิธีการทำเนี่ยก็คือทุกคนนะต้องวิ่งให้ครบประมาณ 20,000 สเต็ปนะจ๊ะ ซึ่งให้ทุกคนเนี่ยวิ่งไปเรื่อยๆนะจ๊ะจนกว่าทุกคนจะมี 20,000 สเต็ปเลยนะจ๊ะ ซึ่งตอนนี้เราก็วิ่งครบ 20,000 สเต็ปแล้วนะจ๊ะ ให้ทุกคนมากดตรงนี้ได้เลย พอทุกคนกดมานะจ๊ะ ให้ทุกคนมากดตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ ก็เสร็จก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย